สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านของช่อง Roung264 channel รวมทั้งผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ซึ่งในวันนี้ช่อง Roung264 channel ก็จะนำเรื่องราวของ Blair Witch ตำนานผีดุนะคะ ซึ่งเป็นตำนานสยองของครอบครัวเบลที่กลายมาเป็นภาพยนตร์ Blair Witch Project หรือในชื่อภาษาไทยว่า สอดรู้สอดเห็นสอดเป็นสอดตาย มันจะสอดอะไรกันนักกันหนา ภาพยนตร์แนวสยองขวัญซึ่งหยิบเอาตำนานขนหัวลุกของแม่มดเบลมาเล่าให้คนติดตามกัน ซึ่งพูดได้เลยว่ากระแสของมันในช่วงที่เข้าฉาย มันแรงจริงๆ แรงมากๆ จนเป็นที่จดจำกันจนถึงความสยองและความน่ากลัวแบบสุดๆกันเลยนะคะ ตัวของ ดิฉันเองก็จะเอาตำนานที่แท้จริงของผีร้ายตนนี้มาเปิดเผยให้ผู้ที่เข้ามาติดตามได้รับฟังรับชมกันนะคะ ซึ่งจุดเริ่มต้นของตำนานดังกล่าวนั้นคงต้องขอย้อนกลับไปหาชายผู้มีนามว่า จอห์นเบล ซึ่งทำงานเป็นชาวไร่ในมลรัฐเทนเนสซี สำหรับจอห์นนั้นถือได้ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของชีวิตครอบครัวและสังคมในระดับหนึ่ง จนกระทั่งวันหนึ่งก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้ เมื่อเขาแอบโกงเอาที่ดิน บางตำนานก็ว่าเป็นเรื่องการซื้อขายทาสมาจากหญิงชราคนหนึ่งผู้มีนามว่าเคชแบช ด้วยความโกรธแค้นในตัวของจอห์นและครอบครัวที่บังอาจมาทำกับหญิงชราตัวคนเดียวอย่างเธอได้ลง เธอจึงได้สาปแช่งครอบครัวนี้ให้พบเจอกับเรื่องร้ายๆต่างๆนานาเท่าที่จะนึกได้ และกล่าวว่าหากเธอตายเป็นผีเมื่อไหร่ ก็จะคอยตามมารังควานครอบครัวนี้ไปตลอดกาลจนกว่าพวกเขาจะล่มจมแบบเดียวกันกับเธอ คำสาปร้ายเริ่มต้น ภายหลังจากที่เคทตายจากโลกไปแล้ว ดูเหมือนว่าคำสาปแช่งที่เธอได้มอบให้กับครอบครัวนี้ ก็เริ่มจะกลายเป็นจริงขึ้นมาอย่างน่าขนหัวลุก สมาชิกครอบครัวเบลต่างก็ได้เจอกับเรื่องแปลกๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเสียงประตูที่ดังขึ้นมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย หรือเสียงจากลากโซ่ที่ดังลั่นบ้านในช่วงค่ำคืน แถมบางทียังมีเสียงของคนที่กำลังถูกทรมานคลอเป็น background ให้สนองใจอีกต่างหาก เหตุการณ์ดังกล่าวดำเนินต่อไปเรื่อยๆ โดยยังมีทีท่าอีกด้วยว่าจะเลวร้ายลงไปอย่างต่อเนื่อง จอห์นจึงตัดสินใจนำเอาเรื่องนี้เข้าไปปรึกษากับคนในชุมชน เพื่อขอความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ไม่อย่างนั้นคงได้หัวโกรนกันหมดบ้านแน่ๆ ชาวบ้านที่ได้ยินเรื่องนี้ต่างก็ให้ความช่วยเหลือครอบครัวของจอห์นเป็นอย่างดี ด้วยการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง เพื่อจัดการสืบสวนเรื่องนี้โดยเฉพาะ จากการสืบสวนพวกเขาได้ลองตั้งคำถามกับดวงวิญญาณ ว่ามันเป็นใครกันแน่ อย่างไรก็ตาม ในทุกๆครั้งที่ถาม คำตอบที่ได้รับมักจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แถมโดยส่วนมากแล้วยังตอบไม่ตรงกับคำถามอีกต่างหาก แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่มันเผลอหลุดออกมาว่า ตนเองคือวิญญาณของเคทแบชซึ่งถูกครอบครัวเบลฉ้อโกงไปเมื่อนานมาแล้ว ด้วยเรื่องการขัดผลประโยชน์กันด้านธุรกิจ และเธอต้องการจะล้างแค้นครอบครัวนี้ อย่างสาสมต่อสิ่งที่พวกเขากระทำเอาไว้ วิญญาณที่รอการกลับมา เวลาผ่านไป3 ปี จอห์นและครอบครัวต้องทนทุกข์กับการตามรังควานของแม่มดอย่างไม่มีวันจบสิ้น ซึ่งจากตำนานของเรื่องนี้แล้ว เชื่อว่าคณะกรรมการไม่น่าจะสามารถทำอะไรกับเจ้าวิญญาณนี้ได้สำเร็จแน่ๆ ร่างกายของจอห์นเริ่มอ่อนแอลงไปเรื่อยๆ เพราะถูกวิญญาณตามรังควานทั้งกลางวันและกลางคืน จนกระทั่งในปี 1820 จอห์นได้จากโลกใบนี้ไปในที่สุด เจ้าหน้าที่ได้นำเอาศพของจอห์นไปตรวจสอบดู และได้มีการคาดการณ์เอาไว้ว่าเขาน่าจะเสีย ชีวิตจากยาพิษ ซึ่งในสถานการณ์เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบขวดสีดำใบหนึ่ง ซึ่งยังคงมีน้ำยาเหลืออยู่ข้างใน เจ้าหน้าที่จึงได้ทดลองเอาน้ำยาที่เหลืออยู่ก้นขวดนั้นหยดลงไปบนตัวแมวตัวหนึ่ง ปรากฏว่าเจ้าแมวตัวนั้นตายสนิทแบบไม่ฟื้นอีกเลย แมวมันบอกว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับตรูวะ อ๋อ จากการทดสอบเจ้าหน้าที่จึงได้ข้อสันนิษฐานเบื้องต้นว่าเขาน่าจะตายเพราะยาพิษชัวร์ๆในวันที่ฝังศพจอห์นเบลว่ากันว่ามีคนได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญลอยมาตามสายลมอย่างน่าสยดสยอง แถมหลังจากที่ฝังศพจอห์นเบลไปแล้ว วิญญาณร้ายก็ยังไม่หายไปไหน แต่คงยังวนเวียนอยู่กับครอบครัวเบล ก่อนที่เธอจะปรากฏตัวเป็นครั้งสุดท้าย ให้ครัวนี้ได้เห็นพร้อมกับบอกสมาชิกประจำครอบครัวว่า อีก 107 ปีหลังจากนี้ เธอจะกลับมา จากคำพูดดังกล่าวนี่แหละ ที่ทำให้มันได้กลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจขึ้นมา เพราะหากพูดตามทฤษฎีแล้ว วิญญาณของแม่มดเบลก็ยังคงสิงสถิตอยู่ณที่นั่น เพียงแต่ว่าจะโผล่มาให้เห็นหรือไม่นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง จากความน่าสนใจของตำนานดังกล่าว ผนวกกับความเชื่อที่ว่า อีก 107 ปีต่อมา เธอจะกลับมาเยี่ยมครอบครัวเบลอีกครั้ง มันเลยกลายเป็นพล็อตที่น่าสนใจมากๆสำหรับการสร้างภาพยนตร์แนว ฟุตฟอสแท็กหรือเทปลับที่พบในที่เกิดเหตุ ซึ่งมันก็ค่อนข้างน่าสยองและชวนให้รู้สึกขนหัวลุกไม่ใช่น้อยเลย จนกลายเป็นภาพยนตร์ประเภทหนังสยองขวัญระลึกขวัญ นำแสดงโดยเจมส์อัลเลน แมคคูน แบรนดอน สกคอบินเรดเวส โรบินสัน วารอรี่ เครี ผู้กำกับอดัม วิงการ์ด ผู้เขียนบทไซมอน บาเรต ผู้ผลิต ลอซาสวันที่เข้าฉาย 22 กันยายน 2559 แบลวิชเตรียมประสาทสัมผัสให้พร้อมต้อนรับการกลับมาของป่าอาถรรพ์แม่มดเบล ตำนานความหลอนบทใหม่ที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใต้ความมืดมิดของผืนป่า และพร้อมจะคุกคามทุกคนที่ย่างกรายเข้ามาลองดี นั่นก็เป็นเรื่องราวของแบลวิชตำนานผีดุ ที่ชวนขนหัวลุกสยองขวัญระลึกขวัญ ก็จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ